ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ฮองเฮา สีเซียวนำสมุนติดตามไม่กี่รายออกจากจุดพักม้าเซี่ยมาเหวย ขบวนเรียบง่ายไม่มีใดเกิน ช่วงร้อนที่สุดในฤดูร้อน นครหลวงร้อนแห้งหาใดเปรียบ จักจั่นลั่นละงมจนรำคาญใจ ไอร้อนเป็นสายขุ่นลอยเหนือหลังคา บนท้องถนนยิ่งร้อนลวกฝ่าเท้า สีเซียวในชุดเศรษฐีเดินเดินหยุดหยุด แวะพักเท้าในแผงริมทาง สั่งเต้าหู้มาหนึ่งชาม ชามกระเบื้องเย็นซาบซ่าน ประคองในฝ่ามือรู้สึกสบาย ของกินเล่นในนครหลวง ก็เหมือนเต้าหู้เมล็ดซิ่งชามนี้ พิถีพิถันในรสชาติของแท้ แบ่งแยกชัดเจน ที่สมควรเย็นก็เย็นเป็นน้ำแข็ง ที่สมควรร้อนก็ต้องร้อนลวก ไม่อาจกลืนกินแบบอุ่นๆ สีเซียวหลังค่มเล็กน้อยนั่งหน้าแผง ค่อนข้างไม่สะดุดตาปะปนกับราษฎรเมืองหลวงที่อาศัยเต้าหู้เมล็ดซิ่งชามละไม่กี่หวนดับร้อน สีเซียวถือช้อน ตักเต้าหู้นุ่มละมุนสีขาวขุ่นเข้าปากหนึ่งคำ ลิ้มรสรสชาติของแท้ดั้งเดิม พลางยิ้มเล็กน้อย เต้าหู้เมล็ดซิ่งนี้ไม่ได้ดูที่สูงล้ำต่ำต้อย ไม่ใช่ราดน้ำตาลดอกกุ้ยจำนวนมากอย่างบ้านเศรษฐีจะทำให้โอชารสขึ้น แต่ต้องขมติดลิ้นนิดหน่อยถึงสมคำโบราณว่า ฤดูร้อนกินของขมให้มาก สีเซียวสั่งสองชาม กินจนหมด ไม่เหลือแม้แต่น้อย ลุกขึ้นจ่ายเงินห้าเหวิน ชามละสามเหวิน สองชามห้าเหวิน สีเซียวเดินขึ้นหน้าต่อไป เดินถึงหนึ่งชั่วยามเต็ม จนกระทั่งถึงกลุ่มแท่นฟ้าที่สำนักพยากรณ์หลวงสังกัด ถึงชะงักฝีเท้า ยี่สิบปีมานี้ อ๋องต่างแซ่เพียงหนึ่งเดียวแห่งราชวงศ์เข้านครหลวงเป็นจำนวนครั้งงอนิ้วนับได้ แต่ไม่เคยมายังสำนักพยากรณ์หลวง ซึ่งทำหน้าที่สังเกตปรากฏการณ์ฟ้าเพื่อประกาศใช้ปฏิทิน หน้าประตูวางเวรยามทหาร ผู้ไม่เกี่ยวข้องห้ามเข้า กระทั่งเข้าใกล้ก็ถูกจับกุมไต่สวน ด้านหลังสีเซียวมีสามสมุน รวมศิษย์ของหวังซิ่วเซียนทวนอยู่ด้วย ผนวกกับตัวเขาเอง เมื่อใกล้ถึงสำนักพยากรณ์หลวง ความองอาจน่ายำเกรง ผันเพิ่มพุ่งพรวด ทหารยามเหล่านั้นไม่กล้าขึ้นหน้ากระทำบังอาจ จนกระทั่งสีเซียวห่างจากประตูไม่เกินสิบเก้าถึงมีทหารยามยื่นหอกขวาง ไม่ต้องให้สีเซียวเอ่ยคำ หลิวเหยียนปิ่งผู้ยิ่งยงวิชาทวนแห่งยุค ตวาดดุดัน บังอาจ ถือหอกทวนต่อหน้าหลิวเหยียนปิง นับว่าน่าขันโดยแท้ ขัดขวางเป่ยเลียงอ๋องผู้พกอาวุธเข้าตำหนักได้ แน่นอนยิ่งน่าขัน เพียงแต่ทหารม้ายามทำตามหน้าที่ ผนวกกับใต้ฝ่าพระบาทโอรสสวรรค์ ทหารยามแห่งสำนักพยากรณ์หลวง ต่างคุ้นชินกับการนอบนอบของผู้มาเยือน ถูกตวาดแล้วยังคงถือหอกไม่ขยับ ทหารยามบางส่วนเริ่มชักดาบออกช้าๆ สำนักพยากรณ์หลวงเป็นสถานที่สำคัญแห่งราชวงศ์ ต่อให้เป็นเสนาบดีหรือบุคคลยิ่งใหญ่มากบารมี ก็ไม่อาจและไม่กล้าทะเล่อทะล่าเข้าไปโดยพลการ สตรีนางหนึ่ง รูปโฉมธรรมดา เดินออกจากกลางขบวนเรียบง่ายเหมือนขบวนของสีเซียว เอ่ยเสียงอ่อนโยนว่า ห้ามไร้มารยาทต่อเป่ยเหลียงอ๋อง ทหารยามมองใบหน้าสตรีผู้นั้นชัดแจ้ง ไม่กล้ามองอีกครั้ง ทั้งหมดคุกเข่าลงในพริบตา คิดจะอ้าปากเปล่งวาจา สตรีผู้นั้นพลันเอ่ยเสียงเบา ไม่ต้อง สีเซียวหันไปมอง รู้สึกประหลาดใจ อาจเป็นเพราะหลังค่อมเป็นทุนเดิม จึงมองไม่ออกว่าค้อมเอวคารวะหรือไม่ เอ่ยเสียงเรียบว่า สีเซียวถวายบังคมฮองเฮา ไม่เพียงเท่านี้ สีเซียวไม่มองสตรีที่ทรงศักดิ์สูงสุดแห่งราชวงศ์ เพียงเหลือบตามองดารุณีนางหนึ่ง ปลายจมูกนางปรากฏรอยตกกระน่าเอ็นดู สีเซียวผุดรอยยิ้ม ทักว่า องค์หญิงสุยจู ไฉนกลายเป็นแม่นางไปเสียแล้ว จำได้ว่าคราวก่อนได้พบยังเป็นเด็กหญิงผูกเปียอยู่ องค์หญิงสุยจูไม่แปลกหน้าต่อสีเซียว ทำหน้าทะเลน ขึ้นหน้าไปหลายก้าว ดึงแขนสีเซียวไว้ เอ่ยเสียงเบาว่า ท่านลุงสี ยังจำได้หรือไม่ คราวก่อนท่านพาเซียวหย่าไปกินเต้าหู้เมล็ดซิ่ง หลังกลับมา ข้าให้ห้องเครื่องทำแล้ว แต่ไม่ได้รสชาตินั้น คิดออกจากวังไปเสาะหา น่าเสียดาย ไม่มีท่านลุงสีเป็นคนนำทาง จึงหาไม่พบ ตอนนั้นร้องไห้ย่ำแย่แล้ว สีเซียวหัวล่อลั่น แซงพ่นลมหายใจยาว ดมดูสิ เพิ่งกินไปสองชาม ใช่กลิ่นเต้าหู้เมล็ดซิ่งหรือไม่ องค์หญิงสุยจูบีบจมูก ร้องเฮ้อตอบว่า เหม็น ท่านลงหลอกคน ต่อหน้าสตรีลือนามที่สุดในราชสำนัก ท่าทีของสีเซียวสามัญเรียบเฉย แต่คล้ายว่าท่าทีต่อองค์หญิงซุกซนผู้นี้กลับสนิทสนมอย่างยิ่ง ด้วยสถานะอย่างสีเซียว ชอบก็คือชอบ ใหญ่ต้องเสแสร้งแกล้งทำด้วยเล่า ด่าเพราะไม่ชอบนับว่าเบาแล้ว ต้องมีคุณสมบัติพอ ถึงถูกเพชฌฆาตด่าได้ สีเซียวเคยต่อว่าสมุหราชเลขาอาวุโสอาจารย์ผู้มีพระคุณของจางจี้ลู่ เคยด่าทอแม่ทัพใหญ่กู้เจี้ยนถังและไหวหนันอ๋อง ยังเคยต่อยตีจิ้งอันอ๋อง ส่วนครั้งนี้เข้านครหลวง ก็ใช้ฝักดาบตีขุนนางผู้หนึ่งเจียนตายนอกท้องพระโรง แม้ตอนนี้ขุนนางผู้นั้นยังนอนแบบบนเตียงไม่รู้เป็นหรือตาย แต่ชื่อเสียงดีงามทะยานพุ่งพรวด ต่างยกย่องชมเชยว่าเขาเป็นขุนนางจงรักภักดีผู้ช่วยคนสำคัญ เพิ่งทราบว่าก่อนหน้านี้ ขุนนางผู้นั้นถูกขุนนางกลุ่มชิงหลิวและสามหมื่นบัณฑิตจากโรงเรียนขั้นสูงประณามว่าไม่เที่ยงตรง บัดนี้กลับชื่นชมเป็นเสียงเดียวกัน เห็นได้ว่า ถูกเป่ยเหลียงอ๋องควบต้าจู้กัวทำร้ายดุด่าสักคำรบขอเพียงไม่ตายไม่เพียงรักษาทุนเดิมยังได้กำไรอีกกอบโต สีเสียวให้ฮองเฮาดำเนินเข้าสำนักพยากรณ์หลวงก่อน แล้วลากองค์หญิงสุยจูตามติดอยู่ด้านหลัง เงยหน้ามองป้ายธงเวยเจียจิ้งแล้วยิ้มเยาะเอ่ยว่า ลึกล้ำกับผายลมฮองเฮาที่ดำเนินเบื้องหน้าขมวดพระโขนงเล็กน้อย ทว่าพระพักแฝงรอยแย้มสวน องค์หญิงสุยจูที่ควงแขนสีเซียวกลับพยักหน้าเอ่ยผสมโรง แดนประเสริฐกับผายลม สีเซียวยิ้มตาหยีเอ่ยว่า ยังคงเป็นเสี่ยวหย่าต้องรสนิยมของลง หลายวันมานี้เจอแต่พวกขวางหูขวางตา เพื่อไม่มองพวกเขา ลงไม่รู้จะเอาตาไปวางที่ไหนแล้ว องค์หญิงสุยจูผู้กลัวใต้ฟ้าไม่วุ่นวายหัวร่อหึ่ๆทำท่าปาดคอ ไม่ทราบไปล้อเลียนแบบผู้ใดมาเอ่ยเสียงเบาว่า ท่านลงสีต้องปาดคอพวกเขาถึงสาแก่ใจ สีเซียวถอนหายใจ น่าเสียดายหากมีเจ้าเป็นสะใภ้ก็ดี กลับไป ลงต้องจับเจ้าเฟิ่งเหนียนแขวนโบยระบายโทสะให้เสี่ยวหยา เจ้าลูกคนนี้ไม่มีวาสนายังไม่ต้องพูดถึง ยังกวนประสาทเสี่ยวหยาบนเขาบูตึงสมควรตี องค์หญิงเอออ ในเมื่อท่านลงกล่าวเช่นนี้ไม่ว่าตีจริงหรือไม่ เสี่ยวหยาก็ไม่ถือสาเขาแล้ว สีเซียวเอ่ยอย่างจริงใจ เสี่ยวหยาไม่ถือสาเฟิ่งเหนียนก็ถูกแล้ว คราวหน้าไปเที่ยวเล่นทางเป่ยเหลียงต้องไปเยือนจวนอ๋องให้ได้ ห่างไปไม่กี่ก้าวเท่านั้น ให้เฟิ่งเหนียนพาเจ้าชมทัศนียภาพเหมือนมัจฉาพลิกทะยานฟ้าน่าดูชมยิ่ง เสี่ยวหยา ชื่อกลางของเฟิ่งเหนียนมีเฟิ่ง ชื่อเจ้าก็มีเฟิง ผมลิขิตนี้ไม่ธรรมดาเลย เจ้าเฟิงหยาองค์หญิงสุยจูหัวเราะคิกฮองเฮาไม่ได้นำสีเซียวไปยังหอปลุกโปร่งฟ้าสำนักพยากรณ์หลวงที่มีขุนนางรวมตัวกันอยู่มากมาย แต่มุ่งไปยังแท่นบูชาเทพกสิกรรมโรยด้วยดินห้าสี สีเขียวทิศตะวันออกสีแดงทิศใต้ สีขาวทิศตะวันตก สีดำทิศเหนือ และตรงกลางเป็นสีเหลือง บัดนี้ดินบรรณาการล้ำค่าประเภทนี้มาจากดินแดนในอาณัติของกวางลิงอ๋อง ผู้คนทั้งบนล่างในราชสำนักต่างประณามว่า กวางลิงอ่องละโมบโลภมากเป็นเทาเที่ย มีเพียงดินนี้ไม่กล้าครอบครองแม้แต่ครึ่งกำฮองเฮาตัดเรียกเสียงค่อย อย่าเอ๋อ องค์หญิงสุยจูอายุขนาดนี้แล้ว ยังกล้าตะโกนสั่งให้ฮ่องเต้เป็นวัวเป็นม้าคุกเข่าลงแบกนางขึ้นหลัง แต่เล่าลือว่า ฮ่องเต้ผู้ทรงศักดิ์ได้แต่ทรงวิงวอนพระราชธิดาด้วยพระพักตร์ฝาดขม เพียงแต่เมื่ออยู่ต่อหน้าเสด็จแม่ องค์หญิงสุยจูถึงได้เชื่อฟัง รีบปล่อยแขนต้าจู้กัวทันที จากไปอย่างเงียบงันไม่กล้าทำพยศ ปากก็เอ่ยว่าไปขอความรู้จากท่านหนันไหว หัวหน้าสำนักพยากรณ์หลวงที่หอปลุกโปร่งฟ้าฮองเฮาทอดพระเนตรไปยังแท่นบูชาเทพกสิกรรมที่ไม่สูงนัก สุรเสียงราบเรียบเนิบช้า หลายปีมานี้ ยาเอ๋อจดจำคำกำชับของท่านแม่ทัพใหญ่ เดินเท้าเปล่าอยู่ในห้องและมักรับประทานธัญพืช สุขภาพแข็งแรงกว่าตอนเด็กมาก สีเซียวสองมือไพล่หลังเอ่ยเสียงเรียบเฉย กระแสฟ้าลดระดับกระแสดินลอยตัว เก็บสิ้นกระแสไพศาลมหาปฐพี วาจาพูดผีเหล่านี้ ล้วนเป็นพวกบัณฑิตไร้ประโยชน์ทำนายออกมา สีเซียวรู้เพียงว่าคนเท้าเปล่าไม่กลัวคนสวมรองเท้าบุตรธิดาข้าล้วนเติบโตมาเช่นนี้ ถึงได้กระโดดโลดเต้นมีชีวิตชีวาฮองเฮาไม่ทรงว่าอะไร ไม่ทราบฟังความในวาจาไม่ออกจริงหรือไม่เพียงแต่เบี่ยงประเด็นตัดเสียงเบาว่า เรื่องทางเจียงหนันข้าได้ฟังแล้ว เหนียงเหนียงที่เขียนนางโจร ก็ถูกฝ่าบาทส่งเข้าตำหนักฉางชุนแล้ว สีเสียวไม่เปล่งคำ ตำหนักฉางชุนแปลว่าตำหนักวสันต์นิรันดร์แต่แท้จริงคือตำหนักเย็น สำหรับนางสนมในวังเป็นคุกจองจำที่น่ากลัวที่สุด สตรีผู้ทรงอำนาจบารมีในครึ่งหนึ่งของวังหลวง ยังคงสีหน้าเรียบเฉย ไม่เผยอารมณ์แม้แต่น้อย ราษฎรรู้เพียงนางอ่อนโยนเมตตาเพียบพร้อมคุณธรรมจรรยาตระกูลสูงศักดิ์เท่านั้นที่รู้ถึงความร้ายกาจของนาง สีเซียวหันไปมองหอปลุโป่งแค่นเสียงเฮ่อเย็นชา ให้เสี่ยวหย่าไปที่นั่นเพราะกลัวข้าลงมือกับไหวนันอี ที่ตอนนั้นเป็นเพียงผู้คุมนาฬิการะดับโทขั้นแปดเล็กจ้อยนั่นหรือ วันนี้สีเซียวไม่อาจพกดาบฮองเฮาทรงกังวลเกินไปแล้วฮองเฮาทรงนิ่งเงียบคล้ายยอมรับไกลๆ สีเซียวหมุนตัวเดินตรงไปยังหอปูโป่งฟ้าฮองเฮาไม่ได้หมุนวรกายหรือหันพระพักมา ยังคงทอดพระเนตรบนแท่นบูชาเทพกสิกรรม แต่สุรเสียงแฝงความไม่พอพระทัย ตัดเสียงทุ้ม แม่ทัพใหญ่ สีเซียวไม่ชะงักฝีเท้า ยิ้มเย็นชาเอ่ยว่า เจ้าจื้อจำไม่ได้แล้วหรือ ว่าตอนนั้นนางปฏิบัติต่อเจ้าอย่างไร และตอนนั้นเจ้าปฏิบัติต่อนางอย่างไร ฮองเฮาที่ถูกขานชื่อโดยตรงตัดเสียงทุ้ม พอแล้ว สีเซียว ปลดต้าจู้กัว อิสริยยศจอมปลอมแล้วอย่างไรเล่า เสียสองเหลียวแล้วอย่างไรเล่า แต่เจ้าได้สืบทอดบรรดาศักดิ์อย่างเสถียรที่ขัดกับกฎเกณฑ์แห่งราชวงศ์ สีเซียวหลังค่อมขาเป๋ เอ่ยเสียงเรียบ ราชสำนักต้องการสองเหลียว จางจี้ลู่จะปฏิรูป คิดเป็นเสาต้านกลางกระแสชน บอกมาตามตรง สีเซียวย่อมให้ ไม่มีโยกโยเด็ดขาด ต่อให้ต้องมอบต้าจู้กัวนี้ให้เขากับมือก็ไม่เป็นอันใด แต่กู้เจี้ยนถังนับเป็นสิ่งใดกัน ถึงคิดขี่คอถ่ายหนักเบารัดหัวข้า ส่วนเจ้าเหิงวิปลาสผู้นี้ ไม่มีผู้ใดสนับสนุน จะกล้าลงมือกับผู้ด้อยอาวุโสอย่างหน้าด้านไม่ละอายเช่นนี้หรือ ฮองเฮาตัดเสียงเรียบ วาจานี้มีเพียงข้าเท่านั้นที่ได้ยิน สีเซียวเดินขึ้นหน้าต่อไป ฮองเฮากลับไม่ทรงขัดขวาง แต่ดำเนินขึ้นแท่นบูชาเทพกสิกรรม ตัดสุรเสียงเหยียบเย็นแว่วมา สีเฟิ่งเหนียนเดินทางหาประสบการณ์ครั้งแรก เยียนชื้ออ๋อง เคยส่งก้าวนักฆ่าตะขอหยกหมายปิดชีพ เป็นข้าส่งสิบแปดชีวิตขัดขวาง เนื่องเพราะตอนนั้นข้าคิดว่าสีเฟิ่งเหนียนยังมีวาสนาคู่กับหย่าเอ๋อ สีเซียวหยุดฝีเท้าแล้ว มองเห็นองค์หญิงสุยจูยืนค้ำบนราวระเบียงหอปูโป่งฟ้า โบกมือให้หย่อยๆ สีเซียวยิ้มตอบ จากสำนักพยากรณ์หลวงไปทั้งอย่างนี้ เจ้าจื้อฮองเฮาถอนพระปัสสาสะเงียบๆ ทรงยืนกลางแท่นบูชาเทพกสิกรรม หันไปทอดพระเนตรเงาหลังของผู้ย่างเข้าสู่วัยชราในที่สุด ทอดพระเนตรยังเหม่อลอย ทรงจดจำได้กระจ่างถึงรอยยิ้มใสซื่อของแม่ทัพหนุ่มทรงพลังห้าวหาญ แม่ทัพหนุ่มกึ่งคุกเข่าอยู่บนพื้น ช่วยสวมรองเท้าพื้นหนาพันชั้นที่เขาตัดเย็บเองให้พี่อู พี่อูสตรีในชุดขาวผู้เก่งกาจศาสตร์กระบี่ พอรองเท้าผ้าหยาบกระด้างเพียงคู่เดียว ถึงกับยิ้มอย่างมีความสุขหาใดเปรียบ